I say to you, love your enemies.
พระคัมภีร์บอกว่าเราบอกกับท่านว่าจงรักศัตรูของท่านเพื่อเขา
I instantly knew
ผมรู้ทันทีทันใดนั้น
what the Lord meant.
ว่าพระเจ้าหมายความว่าอะไร
I should read that verse.
เพราะผมต้องอ่านนี้อีก
Should I bless that idiot?
ฉันจะอวยพรไอ้คนบ้าๆบอๆนี้ได้ไง
I want him dead.
ผมอยากให้มันตายให้ผู้ชายคนนี้ตาย
Okay, so I said, okay, God.
ผมก็เลยบอกพระเจ้าโอเค
I try to bless him.
ผมจะพยายามอวยพรเขา
And the first, I said, I can do 1 minute.
เอาพระเจ้าผมทำได้1 นาที
1 minute per day.
ทำได้วันละ1 นาทีเท่านั้น
The first day,
วันแรกนะครับ
<clears throat> I said, dear God,
เอาพระเจ้าที่รัก
bless that man.
อวยพรผู้ชายคนนั้น
My thought was idiot.
ความคิดผมเพื่อมันบ้าจริงๆเลย
Bless his health.
อวยพรสุขภาพเขา
Hope he dies.
หวังว่ามันจะตาย
Bless his economy.
อวยพรการเงินเขา
I hope it gets ruined.
ขอให้มันสูญเสียเงินให้หมด
Bless his work.
อวยพรงานของเขา
I hope he gets unemployed.
แต่ในความคิดผมขอให้มันตกงาน
It was a struggle beneath the flesh and the spirit.
ฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายเนื้อหนังผมมันต่อสู้กันอย่างมากเลยนะ
I forced myself to pray.
ผมว่าบังคับตัวเองให้ อธิษฐาน
But my heart was full of hate.
แต่ความรู้สึกในใจผมมันเกลียดชังมากๆแต่ผมก็ตัดสินใจจะทำมัน
But I decided to do it anyway. It was like a medicine.
มันเหมือนยานะครับ
Have you taken bad medicine sometime?
พี่น้องเคยกินยาที่มันเสียไหม
You try to vomit.
จะอ้วกออกมานะ ครับ
It was like a vomit.
ผมเหมือนจะอ้วกเลย
God bless that man.
พระเจ้าบอกพระเจ้าอวยพรคนที่จะอ้วก <laughs> ผมก็ทำในวันต่อ
I did it next day.
มา
I didn't tell my wife
ผมไม่ได้บอกภรรยานะครับ
because she hated that man too.
เพราะว่าเธอก็เกลียดผู้ชายคนนี้ด้วยเหมือนกัน
Because he had followed her too
เพราะว่าเขาคนนี้ก็มาตามติดตามเธอเหมือน
and threatened her.
กัน ทำให้เธอรู้สึกประสาทเสีย
I didn't say anything to her.
ผมก็เลยไม่พูดอะไรกับเธอ
After 3 months,
หลังจากผ่านไป3 เดือน
1 minute a day,
อธิษฐานอย่างเงี้ยวันละ1 นาที
I discovered
ผมพบว่า
God bless that man. You do that.
บอก โอ้พระเจ้าอวยพรผู้ชายคนนั้น
Bless him abundantly.
อวยพรเขาอย่างมากมาย
Bless his health.
อวยพรสุขภาพของเขา
Let him have a good, rich life.
ให้เขามีชีวิตที่มั่งคั่งดี
I started to discover my hate was gone.
ผมก็รู้สึกว่าความเกลียดชังผมมันหายไปจากใจ
Because I practiced the word.
เพราะว่าผมทำตามพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน
And this was a new experience for me.
อันนี้เป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับผมมาก
My heart of stone
ใจของผมที่เป็นแข็งเป็นหินเนี่ย
was suddenly
ทันใดนั้น
heart of flesh and blood.
มันกลายเป็นใจเนื้อแล้วก็เต็มด้วยความรัก